สวัสดีครับผมแจ็คไรเดอร์และขอต้อนรับเข้าสู่ห้องที่ปรึกษาในยุค New Normal ของผมครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะฮะถ้าการศึกษาเปลี่ยนแปลงแต่ผู้บริหารระดับสูงยังไม่เปลี่ยนยังคงยึดเรื่องของคะแนนเป็นสำคัญคำถามเกิดขึ้นทันทีครับว่าฐานะของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเปลี่ยนแปลงการจัดการศึกษาเขาจะต้องทำอย่างไรกันวันนี้ร่วมคลี่คลายไปด้วยกันในรายการครูที่ปรึกษานะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมมีคุณพ่อขอปรึกษาคุณแม่ขอปรึกษาคุณครูขอปรึกษาวันนี้ผมมีสอนอขอปรึกษาด้วยสอนอในที่นี้ก็คือศึกษานิเทศครับขอต้อนรับครับสอนอตุ๊กวันวิสาอารีวโรดมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะฮะเป็นศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรี
ค่ะ
นะครับและครูที่จะเป็นครูที่ปรึกษาให้กับเราในวันนี้ครับต้อนรับฮะครูใหญ่วิเชียรชัยบังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะฮะมีเวลา
ค่ะ
ยี่สิบ นาทีเท่ากันในรายการของเรานะครับใช้เต็มที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พร้อมจะปรึกษาแล้วนะ
พร้อมแล้วค่ะ
ครูใหญ่พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ยี่สิบ นาทีเชิญปรึกษาครับ
ค่ะ ก็สำหรับในเรื่องแรกอะนะคะ ในเรื่องของที่ศึกษานิเทศดูแลเรื่องของการจัดการศึกษานะคะ ซึ่งในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงของการเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยค่ะ อยากทราบว่าการศึกษาในอนาคตเนี่ยค่ะ เราควรเน้นจุดใดเป็นพิเศษให้กับผู้เรียนคะ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นนักเรียนที่สมบูรณ์นะคะ
งาเน้นให้หน่อยครับครูใหญ่ครับขอคำปรึกษาครับ
ก็เราต้องมองที่คน บุคคลแบบไหนที่เราอยาก อยากได้ในอนาคตนะครับ ผมก็มองเห็นอยู่สามเรื่องนะ เรื่องแรกก็คือเขาต้องเป็นนักเรียนรู้แล้วก็เรียนรู้ตลอดชีวิต เรารู้ว่าสถานการณ์ต่างๆมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาใช่ไหม ถ้าเขาเป็นนักเรียนรู้เนี่ยเขาก็จะอยู่ได้ อยู่ได้ดีด้วยนะ อย่างที่สองคือขณะที่เขาเผชิญปัญหาซึ่งมันมีมากมายเนี่ยเขาต้องเป็นนักสร้างสรรค์นวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นวิธีหรือเครื่องมือก็ตามเพื่อจะแก้ปัญหาต่างๆได้นะ แล้วก็อันที่สามสำคัญมากคือการอยู่ร่วมกันในภาวะที่มีความหลากหลายและการเข้าถึงกันเนี่ยหรือเราจะเรียกว่าความเป็นพลเมืองนะ ทักษะความเป็นพลเมืองอะไรพวกเนี้ยสามเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเราเห็นเป้าหมายแบบเนี้ยเราก็จะจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาไปสู่ตรงนั้นให้ได้
อื ในยุคที่ผ่านมาของผมผู้ใหญ่ครับผมอาจจะยังไม่คุ้นชินกับสามเรื่องนี้แล้ววันนี้ผมจะต้องเป็นตัวเชื่อมให้กับเด็กยุคใหม่อย่างเงี้ยครูใหญ่พอจะมียกตัวอย่างเพิ่มเติมอะไรยังไงไหมฮะ
ก็คือจริงๆแล้วมันคือการตอบสนองสมรรถนะทางสมองนะครับ
อืม
หมายความว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้นี้ต้องเปลี่ยนไปเป็นกระตุ้นให้ สมองนะมีศักยภาพสูงๆนะครับแต่ก่อนเรา ให้สมองเป็นแค่เครื่องมือในการจดจำ
อืม
เป็นแค่การบรรจุข้อมูล ซึ่งแท้จริงแล้วสมองมีความสามารถในการคิดมีความสามารถในการสร้างสรรค์มีความสามารถในการตัดสินใจชั่งน้ำหนักข้อมูลเพื่อจะตัดสินใจถูก
อืม
ไอ้พวกนี้ถูกละเลยมาก่อน
อืม
แต่ตอนนี้เราต้องหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และไอ้ไอ้สมองที่เป็นบรรจุไอ้ความรู้ต่างๆนี้ก็ให้น้อยลงเพราะมีที่อื่นบรรจุความรู้ไว้แล้วนะครับ
อืม ครับ
ก็เปลี่ยนวิธีการการเรียนการสอนจากการบรรจุความรู้ก็เป็นกระตุ้นให้ผ่านสถานการณ์เพื่อให้เขาได้เผชิญปัญหาให้เขาดึงความรู้มาใช้ให้ชั่งน้ำหนักตัดสินใจ พอฝึกอย่างนี้เรื่อยๆ ตัวสมรรถนะทางสมองเนี่ย ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะแสดงออกผมก็จะเผชิญปัญหาทุกอย่างได้อยู่ดีไม่ว่าจะสอบหรือจะทำอะไรก็ตามนะ
สุดท้ายคุณครูและก็นักเรียนต้องช่วยกันหาเครื่องมือ
ใช่
ในการพัฒนาสมองในส่วนนี้ให้เพิ่มขึ้นนะฮะลดสมองในส่วนที่เป็นความจำเพราะวันนี้เนี่ยมีคนเอาไปเก็บในคลังฮาร์ดดิสก์ระดับโลกนะฮะให้เรา search เข้าไปนะฮะแป๊บเดียวก็เจอเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เคลียร์ไหมครับประเด็นแรกครับสน.ตุ๊กครับ
เคลียร์ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ความรู้ก็ลอยอยู่บนท้องฟ้านะคะ <laughs>
อ่านะฮะสน.ตุ๊กประเด็นนี้เคลียร์
เคลียร์ค่ะ
อ่านะฮะตอนนี้โอ้โหใช้เวลาได้ดีมากเลยครับประเด็นต่อไปยังมีอีกนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามีนะครับเชิญปรึกษาครับ
ค่ะในประเด็นต่อไปนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนรู้ค่ะเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วอะค่ะแต่ว่าผู้บริหารระดับสูงอะค่ะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงยังคงยึดของคะแนนต่างๆเนี่ยค่ะมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินผู้เรียนอยู่อะค่ะเราจะมีแนวทางยังไงที่จะทำให้ผู้บริหารระดับสูงกลุ่มนี้ค่ะ
อื ม โอ้
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปตาม การเรียนรู้ในในอนาคตเนี่ยค่ะ
โอ้โหสื่อสารกับเด็กพอไหวสื่อสารกับคุณครูด้วยกันพอไหวแต่สื่อสารกับผู้บริหารที่ไม่เปลี่ยนความคิดเนี่ย จะต้องคุยยังไงจะต้องสื่อสารอย่างไรครับครูใหญ่ครับขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ก็เราต้องตั้งสมมติฐานก่อนว่าทุกคนนี้ปรารถนาดีต่อการศึกษาเนาะ
ครับ
ทีนี้ผู้ใหญ่เองนี้เขาคงมีความรับผิดชอบสูงพอสมควร เวลาจัดการทั้งงบประมาณทั้งอะไรลงไปก็คงอยากจะเห็นผลที่มันก้าวหน้า บางทีก็อาจจะไม่รู้จะวัดยังไงก็ต้องวัดด้วยข้อสอบนะครับ
อ่า
แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะให้ความเชื่อของผู้หลักผู้ใหญ่เปลี่ยนไปนี่คือเราต้องพิสูจน์ให้เห็นเชิงประจักษ์ว่าถ้าจัดแบบนี้ที่โรงเรียนแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเอาเกณฑ์ไหนมา เท่านี้ผมคิดว่า ความเชื่อความคิดก็คงจะค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วก็ไปในทางที่ดีครับ
โอ้แต่ผมเข้าใจเลยนะฮะเพราะว่าพออธิบายแบบนี้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่มี
ค่ะ
มีความรับผิดชอบที่ที่มันดูใหญ่กว่า หยอดเงินลงไปแล้วต้องวัดผลได้แล้วส่วนใหญ่เครื่องมือวัดผลยังคงเป็นตัวเลขยังคงเป็นกราฟยังคงเป็นสิ่งที่ต้องเห็นออกมาเป็นชัดเจนแบบนี้
อ่า ค่ะ
มันก็ทำอาจจะให้ทำให้พะวง
ค่ะ
เรื่องเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆพิสูจน์ไปเรื่อยๆถูกต้องไหมฮะผู้ใหญ่ครับถ้า
ค่ะ
ครับผม
เราเชื่อในสิ่งนั้นต้องมุ่งมั่นต่อไป
ค่ะ
นะครับและสุดท้ายเราเห็นในเป้าหมายเดียวกันว่าเราเชื่อว่าถ้าไปทางนี้เนี่ยต่อไปจะชนะทุกสิ่ง
ถูกต้อง
อ่านะฮะเคลียร์นะครับเรื่องนี้
เคลียร์ค่ะ
อ่านะครับถ้าเคลียร์นะฮะใช้เวลาได้ดีมากนะครับนะฮะยังพอมีเวลาอีกเยอะเลยครับถ้าพร้อมแล้วเชิญปรึกษาครับ
ค่ะในสำหรับข้อต่อไปนะคะก็จะถามในส่วนของผู้เรียนค่ะคือในกรณีว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผู้เรียนเนี่ยค่ะเขาค้นพบตัวเองว่าเขาเนี่ยจะไปในทางไหนด้วยความเป็นสังคมไทยเรานะคะมักจะยึดติดในส่วนของปริญญาบัตรที่จะทำให้พิสูจน์ว่าคนคนนี้เรียนจบได้ปริญญามาคือคนเก่งแต่ถ้าเด็กคนนี้ค่ะเขาต้องการที่จะเรียนเหมือนสายอาชีพไปเลยอยากรู้ว่าปริญญาบัตรเนี่ย มันมันสำคัญไหมหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะส่งเด็กคนนี้ไปเรียน ได้ได้ตรงสายเลยอะค่ะ
อืมคือหมายถึงว่าสุดท้ายยังเป็นห่วงว่าปลายทางยังต้องมีปริญญาอยู่
ใช่ตอนใช่
นะฮะ
เราจะไม่ต้องห่วงได้ไหม
เออไม่ห่วงได้ไหมคือ
อ่าไม่ห่วงได้ไหม
เออเราสามารถจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่หุยลูกมีแววคุณพ่อคุณแม่รู้สึกเหมือนกันว่ามีแววถ้างั้นส่งไปเลยอ้าวคุณพ่อคุณแม่ก็ไปตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วมันจะจบปริญญาก่อนไหมหรือยังไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่าประเด็นนี้ฮะครูใหญ่ครับถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ก็เราจะเห็นว่าเมื่อ สิบ ยี่สิบ ปีก่อนกับปัจจุบันเนี่ยความสำคัญของปริญญาเนี่ยก็ลดลงเยอะมาก นะครับ แล้วก็ผู้ที่จะมีหน้าที่ lead lead การศึกษา บทบาทสำคัญอันหนึ่งก็คือผู้ประกอบการ
อืม
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าผู้ประกอบการทุกคนรู้ว่าสิ่งที่ผู้เรียนเรียนมาได้ปริญญาเนี่ยไม่พอต่องานในองค์กรตัวเอง เพราะงานในองค์กรของแต่ละองค์กรตอนนี้ก็ตอบสนองต่อโลกใหม่ซึ่งมันเปลี่ยนไปเยอะ ตัว skill ต่างๆที่ความรู้ต่างๆที่เรียนในมหาวิทยาลัยนั้นทำไม่ได้หรอก เพราะเขาก็จะมีคอร์สสั้นๆเขาเรียกว่า micro learning เพื่อจะฝึกฝน ผู้ที่จะเข้ามาในองค์กรอยู่ดีก็แปลว่าผู้เรียนยังต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลา ใบปริญญาบัตร ผมไม่แน่ใจว่าองค์กรต่างจะถามหาอยู่หรือเปล่านะครับแต่อย่างน้อยก็เป็นเครื่องเครื่องการันตีว่าคุณได้อยู่ในระบบการศึกษามาครบถ้วนเพราะการที่อยู่ในระบบการศึกษาที่ครบถ้วนก็แปลว่าคุณถูกฝึกฝนสมองมาพอสมควรพอที่จะรับเรื่องใหม่พอที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ได้ ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าเออ สุดท้ายแล้วเราไปเราไปเป็นผู้เล่นในสังคมแบบไหน
อืม
แล้วก็ในที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าโลกปัจจุบันเนี่ยซึ่งซึ่งมันเปลี่ยนแปลงมาถึงจุดที่ไม่ว่าอายุมากอายุน้อยเราเป็นผู้เล่นที่เท่าเทียมกัน ใครเข้าไปเทรดคริปโตเนี่ยเราเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถเท่ากัน ไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับปริญญาปริญญาหรือโลกใหม่ เมตาเวิร์สอะไรก็ตามพวกนี้ มันล้วนแต่เป็น skill ใหม่ทั้งนั้นเลย
ก่อนเข้าไปไม่มีใครถามหาปริญญาเลยนะครับโลกนี้
ถูกครับ ถูกครับใช่ครับ
<laughs> นะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าผมก็เข้าใจว่าผู้ปกครองก็ อยู่ใน โลกทัศน์เก่าอยู่แล้วเราก็รู้ว่าแต่ก่อนนั้นมันมีค่ามากปริญญาใช่ไหมเพราะตอนนี้ก็เข้าใจว่าคงจะมีค่าสำหรับลูกจริงๆแล้วอาจจะน้อยลงเมื่อเราเทียบในช่วงชีวิตของเราเราเห็นว่าสิบปีที่แล้วกับสิบปีนี้มีคนพูดถึงเรื่องนี้น้อย
อืม
แล้วก็สาขาต่างๆที่เรียนไปนี้ก็ไม่ได้แปลว่า มันมันแย่นะครับมันก็เป็นสิ่งที่จะฝึกฝนให้ความสามารถศักยภาพทางสมองมันดีขึ้นเท่านั้นเองนะ
อืม
แล้วเมื่อกี้นี้เห็นถามถ้ามีนักเรียนสักคนเนี่ยค้นพบความถนัดของตัวเองความต้องการของตัวเองเนี่ยผมว่าอย่ารอเลยผลักดันให้เขาทำสิ่งนั้น พอเขาทำสิ่งนั้นไปถึงสุดสายเขารู้ว่ามันไม่ใช่เขาก็จะหาสิ่งใหม่เองแต่มันมีความหมายมากที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยค้นพบว่าสิ่งที่ตัวเองทำน่ะคือสิ่งที่ตัวเองมีความสุข สิ่งที่ตัวเองทำคือสิ่งที่ได้รางวัล คือได้โดพามีน แต่ถ้าเราถูกบีบบังคับให้ทำอะไรสักอย่างในสิ่งที่เราไม่ชอบที่เราไม่ใช่เนี่ย มันมีความทุกข์ตลอดเวลา เราก็มีคนคนหนึ่งมีความทุกข์มันก็สร้างมวลความทุกข์ข้างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพ่อแม่เองถ้าเข้าใจว่า ลูกเห็นอะไรพบอะไรชอบอะไรนี่ส่งเสริมไปให้สุดครับ แล้วถ้าเขาจะชอบสิ่งใหม่ก็ไม่ผิดครับเพราะโลกมันก็เปลี่ยนไปอย่างนั้นนะครับโดยธรรมชาติแล้วเรามีหน้าที่ที่จะมีชีวิตอยู่ที่มีความหมายครับเพราะเราจะ ผ่านชีวิตไปแต่ละวันโดยที่ คอยเฝ้ามองว่าผู้อื่นอยากให้เราทำอะไรเท่านั้นเลยคงไม่ใช่นะ
จริงๆฮะผู้ใหญ่ครับประเด็นนี้ผมอาจขอแลกเปลี่ยนนิดนึงนะ
ได้ค่ะ
ครับ
ฮะพอดีมีลูกของพี่ที่รู้จักกันเนี่ยเหมือนกันฮะวันหนึ่งเดินเข้ามาบอกแม่แม่พาหนูไปซื้อไวโอลินหน่อยหนูอยากเล่นดนตรีหนูอยากเป็นนักดนตรีระดับโลกแล้วผ่านไปอีกแป๊บหนึ่งครับก็บอกแม่ว่าแม่หนูจะเลิกเรียนโรงเรียนละหนูจะไปเรียนดนตรีจริงจัง แต่ ในใจผู้ปกครองเองก็ยังเป็นห่วงครับว่า
อืม
สมมุติถ้าเขาไปในสิ่งนั้นและเขาตอบกลับมาว่าไม่ชอบ
อ่า
ปลายทางเหมือนที่เมื่อกี้ครูใหญ่พูดเลยว่าอ้าวไม่ใช่ตัวฉัน
ค่ะ
สิ่งที่ทิ้งไปแล้วแหละครับการเรียนในสายประจำแบบนี้นะฮะมันจะมีผลมันจะมีอะไรอย่างไรแล้ว ตกลงถ้าเป็นผู้ปกครองนะตอนนี้ผมฟังนะผมก็ยังชั่งใจอยู่ว่าส่งให้สุดไปเลยในสิ่งที่เขาชอบ หรือส่งด้วยแล้วยังอยู่ในระบบด้วย หรือเธอมาจบระบบแล้วหลังจากระบบเสร็จแล้วเธอออกไปตรงนั้นได้ทำแบบไหนดีกว่าอาครูใหญ่
ก็ขึ้นอยู่กับว่าอายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อเป็นช่วงมัธยมครับ
ถ้ามัธยมผมมองว่าเขาไปเป็นตัวเองได้แล้ว เพราะทุกช่วงมัธยมคือช่วงที่เด็กๆกำลังสร้าง self concept
อืม
เพื่อจะรู้ว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไรจริงๆ
อืม
ตัวเองมีเพศสภาพยังไงจริงๆ
อืม
ตัวเองต้องการที่จะเป็นใครจริงๆ ตอนมัธยมเริ่มสร้างได้จะเสร็จแล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งผู้ปกครอง force เท่าไหร่ เข้าไปยุ่งเกี่ยวเขามากเท่าไหร่เนี่ย ความลังเลสงสัยในตัวเองจะมากขึ้น ไม่มีใครล้มเหลวหรอกในชีวิตทุกคนเนี่ยมันอยู่ในยีนแล้วคือมนุษย์เรียนรู้แสวงหาจุดที่ตัวเองจะอยู่อยู่แล้ว ไอ้แค่ที่จะมีอาชีพพอให้ตัวเองมีอาหารการกินเนี่ยไม่อดอยากตอนนี้นะ
อืม
แต่การที่จะมีอะไรสักอย่างทำแล้วมีมีความหมายเนี่ยมันหายาก
ครับ
เนาะ
อืมนะฮะแอบขโมยเวลาสอนอตุกไปใช้นิดนึงนะ
ไม่เป็นไรค่ะดีค่ะแลกเปลี่ยนกัน
<laughs> อ่านะฮะถ้างั้นประเด็นนี้ผมที่ผมถามเคลียร์
ค่ะ เคลียร์ค่ะ
<laughs> สอนอตุกเคลียร์ด้วยนะฮะ
<laughs> เคลียร์เคลียร์ด้วยค่ะ
เอาละครับยังมีประเด็นถัดไปนะครับ
ค่ะก็
เจ็ดนาทีครึ่งครับถ้าพร้อมแล้วเชิญขอคำปรึกษาครับ
ค่ะในในประเด็นถัดไปนะคะก็คือในช่วงนี้ค่ะเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะผู้เรียนก็จะเรียนที่บ้านมากขึ้นเรียนออนไลน์มากขึ้นนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งอ่ะที่ยังไม่เปลี่ยนเลยก็คือขนาดเรียนออนไลน์แต่ครูผู้สอนยังยังคงเรียนเหมือนเรียนในห้องเรียนมีการเช็คชื่อเหมือนเดิมมีการใช้หนังสือเรียนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงเนี้ยก็พยายามคุยกับคุณครูนะคะว่าจริงๆมันปรับได้แล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังมีประเด็นที่ว่าคุณครูเขายังไม่กล้าทีนี้อยากถามคุณครูใหญ่ค่ะว่าเราจะคุยกับคุณครูเนี่ยให้ให้กล้าที่จะเปลี่ยนแบบว่าไม่มีการเช็คชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไงค่ะ
อ่า อ่า อืม อืมอืม อ่านะฮะครูใหญ่ครับเชิญให้คำปรึกษาครับ
ก็คุณครูทำแบบนั้นแล้วรู้สึกอยู่มือแล้วก็ ก็สะดวกสบายดี ก็คงไม่มีใครอยากแค่ยุ่งยากนะครับ
อืม
แต่ว่าหัวใจใหญ่ก็คือหัวใจที่สำคัญก็คือ เอ่อเราต้องกล้าที่จะ reflection กันและกัน หมายถึงโรงเรียนนั้นนะครับ ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ผลต้องทำยังไง อันนี้มันถ้าถ้าเราเข้าใจเรื่องกระบวนการที่จะให้โจทย์ แล้วกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้คิดซับซ้อน ซึ่งมันมีความหมายมากต่อการเรียนรู้มากกว่าการสอน ซึ่งมันเป็น passive มากๆใช่ไหมซึ่งมันแทบจะมีประโยชน์ครูได้งานกลับมาก็จริง แต่ผู้เรียนไม่ได้เกิดการเรียนรู้ถูกไหมครับ ตัวกระบวนการถ้าครูเพียงคนเดียวคงจะไม่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงแม้แต่ตัวเขาเองนะครับแต่ถ้าเป็นชุมชนครูสังคมครูในโรงเรียนแห่งนั้น แล้วก็ลงมาทำ พี โอ ซี กัน แล้วพูดคุยกันอย่างกัลยาณมิตรนะครับเพื่อจะช่วยกันแสวงหา โจทย์ที่ผู้เรียนต้องคิดซับซ้อนเพื่อจะให้ กระตุ้นให้สมองเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้จริงๆแล้วมันเป็น active learning ด้วยนะแล้วกระบวนการพอตอน ออนไลน์แทนที่จะใช้วิธีเช็คชื่อบรรยายก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยไม่เช็คชื่อไม่บรรยายแต่เปลี่ยนโยนโจทย์เพื่อ discuss เป็น reflection สิ่งที่ให้โจทย์ไปก่อนเป็นการสะท้อนคิดกับสิ่งที่เราให้โจทย์ไปก่อนแบบนี้การเรียนก็จะมีความหมายมากเพราะทุกคนจะได้ฟังมุมมองของอีกคน จะสมองเองก็จะพยายามเชื่อมต่อโครงสร้างของความเข้าใจทั้งชุดแล้วในที่สุดตัวเขาเองจะได้ประโยชน์เขาก็จะเห็น เขาเรียกว่าการได้ข้อสรุปเชิงหลักการนี่สำคัญมากเพราะว่าการเรียนรู้ที่จริงเราต้องวัดตรงนี้ไม่ใช่วัดว่าครูบรรจุความรู้อะไรได้แล้วเด็กจำอะไรได้แต่ให้วัดว่าเด็กสร้างข้อสรุปขึ้นมา ว่ายังไง มันอาจจะไม่ตรงจริงมากแต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการ ทำงานของสมองเพื่อการเรียนรู้ไง
แอบรู้สึกฮะครูใหญ่ครับฟังมานะสนตุกนะฮะผมว่าวันนี้หลายคนลุกขึ้นมาเพื่อหาวิธีการจัดการเรียนรู้ใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าจะต้องทำไปมากกว่านั้นก็คือทุกคนต้องลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนเครื่องมือในการวัดผลใหม่ด้วยเพราะสุดท้ายต่อให้เปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนรู้ไปอย่างไรผมถามกลับไปว่าใบปริญญาก็คงยึดเกรดเหมือนเดิม
<laughs> ใช่
จะสอบอะไรก็ยึดตัวเลขเหมือนเดิม
ยึดตัวเลขเหมือนเดิม
ก็คงต้องกาเหมือนเดิมก็ต้องอะไรเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตั้งแต่หัวยันหางเลยเรื่องของเครื่องมือวัดการศึกษาถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
ครับการวัดผลเนี่ยมันเป็นตัวชี้นำอยู่แล้ว
วัดผล อืม
ถ้าเราวัดความสูงทุกคนก็จะพยายามสูง
นั่นสิ
อืม
ถ้าเราวัดความสวยทุกคนก็จะพยายามสวย
อืม
ตอนนี้เราวัดความรู้ทุกคนก็พยายามสั่งสมความรู้แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีวัดใหม่เป็นวัดสมรรถนะ
อืม
ทุกคนจะพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนและโจทย์ของข้อสอบจะเปลี่ยนไปจากวัดความรู้เป็นให้สถานการณ์เพื่อเขาจะ
อืม
ใช้สมองในการที่จะเผชิญสถานการณ์นั้นว่าชนะหรือเปล่า
อืม นะฮะยังคงรอคอยเรื่องนี้อยู่
ใช่ค่ะก็
นะฮะ
คิดว่าน่าจะไม่นานค่ะ
อ่าสำหรับตุ๊กเคลียร์ไหมครับประเด็นนี้
<laughs> เคลียร์ค่ะ
สามนาทีกว่าๆยังพอมีมีประเด็นอีกไหมฮะ
ค่ะ อย่างตอนนี้ค่ะอย่างกรณีที่ว่าส่งนักเรียนเรียนในสิ่งที่ชอบไปให้สุดเนี่ยค่ะมันก็จะมีเรื่องของโฮมสคูล
ครับ อืม
ที่ตอนนี้มีการจัดการเรียนรู้กันซึ่งสนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการประเมินโฮมสคูล
อืม
ซึ่งบางบ้านเนี่ยค่ะเหมือนกับว่า ใช้ยังใช้วิธีวัดและประเมินผลที่เหมือนกับทำผ่านๆเพื่อให้ให้ผ่านทีเนี้ยสนพยายามจะอธิบายบ้านเรียนว่าคือพยายามจัดกิจกรรม
อืม อืม
ให้ให้ตอบโจทย์กับสิ่งที่ ทางบ้านเรียนเขียนแผนมาเนี่ย
อืม
เราเราอยากจะคุยกับทางผู้ปกครองที่เป็นบ้านเรียนยังไงเหมือนสมมุติว่าแผนเรียนบ้านเนี้ยเขาบอกว่าเน้นเขาเน้นลูกเรียนเทนนิส
ครับ
ตารางเรียนก็คือมีเรียนเทนนิสเนี่ยแหละแล้วก็มีเรียนวิชาวิชาหลักแต่เวลามาวัดผลประเมินผลเนี่ยสนใช้วิธีวัดผลประเมินผลแบบ
อืม
active learning นะคะก็คือดูตามแผนแล้วก็การเรียนเทนนิสของเขามัน
อืม
มันก็ยังไม่ไม่ไม่สามารถที่จะได้ตามเกณฑ์การศึกษาขั้นพื้นฐานตัวของผู้ประเมินนะคะพยายามมองให้มันเชื่อมโยงให้แต่ว่าผู้ที่เขา
ครับ
คือเอาพูดง่ายๆค่ะ
อืม
ระดับสูงนั่นแหละเขาก็ยังมีข้อคอมเมนต์ว่าอ้าวแล้วไอ้เทนนิสเนี่ยมันตอบโจทย์อะไรคณิตศาสตร์
อ่า
เทนนิสเนี่ยมันตอบโจทย์อะไรวิทยาศาสตร์
เห็นไหม ปัญหาติดอยู่ที่เครื่องมือวัดผลจริงๆด้วยเห็น <laughs> เออ
ใช่
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของสอนอเลยไม่รู้จะเชื่อมโยงอย่างไรในเมื่อ่
ซึ่ง ใช
ครับ
คนหนึ่งเครื่องมือวัดผลยังต้องไปทางนี้แต่จริงๆสอนอมีความเชื่อแหละว่า
โอเค
ใช่ค่ะคือคือเทนนิสเนี่ยมันตอบโจทย์ได้แหละแต่
ไอ้การไอ้เทนนิสอะมันเออ
โอเค
ว่าเราจะไปอธิบายกับ ผู้บริหารยังไง
โอเค
ในเรื่องของ
โอเค
ค่ะ
การประเมินแบบนั้น
โอเค
อ่าครูใหญ่เชิญครับ
เราสนใจความรู้ทักษะและคุณลักษณะ เราเลยพยายามคิดว่า จะวัดความรู้ทักษะและคุณลักษณะเป็นเรื่องๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำเรื่องอะไร สมองทำหน้าที่หนึ่งก็คือการดึงเอาความรู้ทักษะและคุณลักษณะมาใช้เพื่อเอาชนะในสิ่งนั้น ทุกครั้งที่เขาเอาชนะในสิ่งนั้นได้ แปลว่าเขาดึงเอาความรู้ทักษะและคุณลักษณะมาใช้ได้ นี่กลับเป็นคุณนะ จริงๆแล้วการศึกษาเราต้องการสิ่งนี้
อืม
ที่เรียกว่าสมรรถนะ
อืม
คือความสามารถในการดึงเอาความรู้ทักษะและคุณลักษณะมาใช้เพื่อในสถานการณ์ในชีวิตได้ เท่าที่ผมฟังนี่ไม่ได้แปลว่าเล่นเทนนิสไม่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เพราะในคณิตศาสตร์มันอาจจะมีบางอย่างเช่น pattern pattern ของการตีลูก
อืม
ความสามารถในการจับ pattern ในการที่จะนับแต้ม พวกนี้เป็นคณิตศาสตร์ เป็นเป็นทักษะทางคณิตศาสตร์ แต่พอถูกใช้ในเทนนิสมันเรียกว่าสมรรถนะ
อืม
อืม
การคิดขั้นสูง
อืม
เพราะถ้าเราอธิบายให้ผู้ใหญ่เห็นว่ามันเชื่อมโยงกันหมดเลย ตอนนี้เราไม่ได้สนใจที่ต้นทางคือความรู้ทักษะและคุณลักษณะ แต่เราสนใจว่าเขาดึงเอาสิ่งที่มีอยู่ในศาสตร์ต่างๆนั้นออกมาใช้ในสถานการณ์นี้เราชนะไหม
อืม
ถ้าชนะแปลว่าเขามีสมรรถนะนะ
อืม
เขาย่อมเทียบเคียงได้ว่าเขาคงจะชนะในสถานการณ์อื่นด้วย
อืมอืมนะฮะ
อืม
ต้องไปเทียบเคียงกันเพราะแต่พอเห็นภาพนะฮะ
ค่ะ เห็นค่ะ <laughs> ค่ะ
อ่าประเด็นนี้เคลียร์นะ และหมดเวลาด้วยครับแต่วันนี้ขอบคุณมากๆครับนะฮะเป็นประโยชน์ต่อส่วนของการศึกษาทั้งหมดแน่นอนนะครับขอบคุณสน.ตุ๊กด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
และขอบคุณครูใหญ่ของเราขอบคุณครับ
สำหรับประเด็นที่วันนี้ได้คุยกับคุณครูใหญ่นะคะ แล้วก็คลี่คลายนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการวัดและประเมินผลค่ะ ในเรื่องของที่เดิมเนี่ยเราเคยใช้คะแนนนะคะ เป็นการตัดสินผู้เรียนค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนในเรื่องของการใช้สมรรถนะแล้วก็ทักษะของผู้เรียนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้พัฒนาของตัวตนของตนเองได้ดีที่สุดค่ะ
ผมเชื่อว่าการศึกษายุคใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงได้ต้องเริ่มต้นจาก ห้องเรียนโรงเรียน ที่ทำการเรียนการสอนที่เป็น Active Learning มุ่งสู่สมรรถนะผู้เรียน แล้วสื่อสารให้ผู้บริหารได้รับทราบ เพื่อจะให้เกิดการเปลี่ยนความคิดความเชื่อ และในที่สุดการศึกษาก็จะเปลี่ยนแปลงได้